โอ้แม่เจ้าผมนี่นึกว่าเรายังหลงกันอยู่ในยุคกลางอยู่เลยนะครับเป็นรัฐศาสนาศีลธรรมจริยธรรมซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ เอามายุ่งกับรัฐบ้าไปแล้วครับความเป็นไทยคืออีหยัง สำหรับผมถ้าเราจะให้นิยามความเป็นไทยง่ายๆง่ายๆเลยครับมันคือสิ่งที่ดำรงอยู่ในบ้านเมืองเราผ่านสิ่งต่างๆต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องสากลด้วยนะครับประชาธิปไตยแบบไทยๆสิทธิมนุษยชนแบบไทยๆกระบวนการยุติธรรมแบบไทยๆเป็นต้น
แต่ละหลักสูตรสามสิบหลักสูตร เขียนมาเท่ากันหมดเลยครับ หนึ่งล้าน สองแสนเก้าหมื่นบาททุกหลักสูตร จ้างผู้เชี่ยวชาญเท่ากันทุกหลักสูตร แล้วผมก็พยายามถามครับว่าท่านจ้างใครมันเป็นไปได้เหรอครับว่าทุกหลักสูตรมันจะมีราคาเท่ากันอ่าบางหลักสูตรมันต้องต้องแพงกว่าเพราะมันเรียนรู้มากกว่าบางหลักสูตรแบบ สอนให้รู้จักกับอุปกรณ์ในการถ่ายแบบนี้ครับมันอาจจะไม่ต้องแพงขนาดนั้นก็ได้ซึ่ง หน่วยงานให้คำตอบนี้กับผมไม่ได้ว่าเพราะเหตุใดมันถึงเท่ากันทุกหลักสูตร
เรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานีตัวแทนประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายครับ ผมขอร่วมอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในฐานะสมาชิกผู้ขอสงวนคำแปลมาตรา ยี่สิบสาม กระทรวงวัฒนธรรมโดยขอปรับลดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากงบของกระทรวงกว่า หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ ท่านประธานครับผมไปดูรายงานที่กรรมาธิการเสนอมานะครับสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าในชั้นกรรมาธิการนั้นงบของกระทรวงวัฒนธรรมกว่า หกพันหนึ่งร้อย ล้านท่านตัดได้แค่เพียง สิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นครับ ท่านประธานครับ หกพันหนึ่งร้อย ล้านของกระทรวงวัฒนธรรมตัดได้ สิบเจ็ด ล้านนี่มันน้อยมากๆนะครับผมมั่นใจว่าเราสามารถที่จะปรับลดงบสำหรับโครงการต่างๆของกระทรวงวัฒนธรรมลงได้อีกเยอะครับผมลองไปดูมาแล้วครับหลายๆโครงการครับ กับคำสำเร็จกับคำสำเร็จรูปนะครับที่ได้พบในโครงการต่างๆนั้นที่ทำให้ผมถึงกับอุทานว่าแบบนี้ก็ได้เหรอใช้ชุดคำเหล่านี้ก็ทำเป็นโครงการได้หรือ ความเป็นไทย คุณธรรมจริยธรรมและอีกคำที่มาแรง มาใหม่ครับมาแรงซึ่งกำลังจะแซงทุกโค้งด้วยนั่นก็คือคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ครับ เรื่องคำช่างคำครับช่างมันแต่เมื่อไปดูอย่างอื่นบ้างล่ะ ทั้งตัวชี้วัดเอ่ย เกณฑ์การประเมินเอ่ยโอ้แม่เจ้าผมนี่นึกว่าเรายังหลงกันอยู่ในยุคกลางอยู่เลยนะครับเป็นรัฐศาสนาศีลธรรมจริยธรรมซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ เอามายุ่งกับรัฐบ้าไปแล้วครับคำว่าจริยธรรมนี่ก็ตัดสิทธิ์นักการเมืองอย่างพวกเราไปหลายคนแล้วนะครับ ด้วยเบื้องหลังความคิดแบบนี้ครับความเชื่อแบบนี้ครับผมจึงขอตัดลดงบกรมการศาสนาที่ไม่ถูกตัดเลยในชั้นกรรมาธิการนะครับกับโครงการที่มีชื่อว่าส่งเสริมค่านิยมจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยแม่แม่แม่มีคำว่าคุณธรรมจริยธรรมความเป็นไทยครบเลยครับเห็นไหมครับ ความเป็นไทยคืออะไรครับ กระทรวงวัฒนธรรมให้นิยามได้ไหมครับความเป็นไทยคืออะไร ท่านกรรมาธิการให้นิยามได้ไหมครับความเป็นไทยคืออีหยัง สำหรับผมถ้าเราจะให้นิยามความเป็นไทยง่ายๆง่ายๆเลยครับมันคือสิ่งที่ดำรงอยู่ในบ้านเมืองเราผ่านสิ่งต่างๆต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องสากลด้วยนะครับประชาธิปไตยแบบไทยๆสิทธิมนุษยชนแบบไทยๆกระบวนการยุติธรรมแบบไทยๆเป็นต้นซึ่งไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับ ท่านประธานครับโครงการนี้ของงบไปสองร้อยหกสิบแปดล้านบาท ผมคงไม่ไปแตะในส่วนของเงินอุดหนุนทั่วไปนะครับอย่างเงินอุดหนุน บำรุงฐานะจุฬาราชมนตรีเงินอุดหนุนการทำรงรักษาไว้ซึ่งศาสนพิธีและงานศาสนูปถัมภ์เงินอุดหนุนบูรณะศาสนสถานตรงนี้ผมไม่ไปตัดลดนะครับแต่ที่ผมจะขอตัดลดก็คือค่าใช้จ่ายการดำเนินงานของสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ สิบสองจุดแปด ล้านบาทนะคำว่าคุณธรรมมาอีกแล้วครับ เพราะงบ สิบสองจุดแปด ล้านบาทนี้สำหรับคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมนั้น เขาใช้ไปกับการประชุมเป็นส่วนมากครับใช้ไปกับงานของคณะอนุกรรมการการประชุมวางแผนการกำหนดนโยบายรวมไปถึงคัดเลือกคนดีสีจังหวัด เป็นต้นครับ คัดกันทุกปีครับให้รางวัลกันทุกปีครับมีคนดีเยอะแยะมากมายขนาดนี้ประเทศชาติประเทศชาติต้องเจริญสิครับต้องเจริญอย่างฉุดไว้ไม่อยู่นะฮะ แต่ทำไม เราไม่รู้สึก แบบนั้นครับ แต่ทำไมจากดัชนีการรับรู้การทุจริตทุจริตหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Corruption Perception Index ซี พี ไอ คะแนนของเราถึงต่ำเตี้ยเรี่ยดินเอามากๆแล้วครับ ท่านประธานครับงบประมาณอีกก้อนของกระทรวงวัฒนธรรมที่ผมขอเสนอตัดคือหน่วยงานอย่างศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนซึ่งเมื่อสักครู่ ทางท่านกรรมาธิการสุทธบาลนะครับก็ได้ ตัดลดไปแล้ว คำว่าคุณธรรม มีอีกแล้วครับ ศูนย์คุณธรรมนี่แหละคือสิ่งที่สะท้อนความเป็นไทยแบบไทยๆตามที่ผมได้ให้นิยามไว้เมื่อสักครู่ครับ เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกพูดถึงศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยไปแล้วเหมือนจะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ของมหาดไทยนั้นยังมีภารกิจที่จับต้องได้กว่านี้หน่อยครับ คือรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีเรื่องของการให้เงินเยียวยาชดเชยช่วยเหลือประชาชนด้วยครับแต่สำหรับศูนย์คุณธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนี่ไม่เลยครับ ของงบมาหนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาท ผม ขอตัดทั้งหมดครับ พูดง่ายๆเลยก็คือเสนอให้มีการยุบศูนย์แห่งนี้ไปเลยครับ เพราะภารกิจหน้าที่ที่หน่วยงานทำอยู่ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่น้อย ลอยมากครับ ภารกิจหน้าที่ของเขาเป็นยังไงครับ ผมขออธิบายสั้นๆเผื่อพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่อาจยังไม่รู้ขออนุญาตนะครับท่านประธานขออนุญาตอธิบายคือเราจะนำสิ่งที่เรียกว่าคือเขาครับหน่วยงานเนี้ยเขาจะนำสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมเนี่ยแหละซึ่งก็คืออะไรไม่รู้เนี่ยแหละฮะจับต้องไม่ได้วัดไม่ได้ไม่มีมาตรฐานสากลลอยๆนี่แหละครับไปให้กับประชาชนโดยมีตัวประเมินคือการที่คนในชุมชนนั้นอยู่ดีมีความสุขไม่สำมะเลเทเมาไม่เป็นหนี้เป็นสินเป็นต้น ลอยไหมครับแบบนี้ ไม่เป็นหนี้เป็นสินนี่มีคุณธรรมขนาดนั้นเลยเหรอครับ คนทำธุรกิจคนลงทุนทำมาหากินที่ไหนครับที่ไม่เป็นหนี้เป็นสิน ศูนย์คุณธรรมเขาจะเข้าไปดูถึงชุมชนแล้วก็เอามาเป็นต้นแบบเป็นโมเดลเพื่อที่จะนำไปให้ชุมชนอื่นๆได้ทำตามบ้างครับท่านประธานน่าจะเคยเห็นนะครับ ชุมชนไหนที่ผ่านการประเมินตามคุณธรรมในแบบของเขาก็จะได้ป้ายเบอร์เรอเลยครับติดไว้หน้าชุมชนครับ ชื่อว่าชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนพลังบวรชื่อยาวจัด แล้วบางทีก็จะมีสื่อ ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งก็เป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงวัฒนธรรมนี่แหละครับ ไปทำสกู๊ปไปทำสารคดีทำรายการทีวีมาเผยแพร่แต่เรื่องดีๆ ทำกันเป็นขบวนการเลยนะครับเนี่ย ส่ายหัวครับคืออะไรครับเนี่ย ดังนั้นผมจึงขอตัดงบทั้งหมดของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนซึ่งอยู่ในกรอบการแปรยติขอปรับลดงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานขอบคุณครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตสามพรรคประชาชนครับ มาตรา ยี่สิบสาม กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับในเมื่อเรานำวัฒนธรรมของเราออกมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจนะครับดังนั้น จะว่าไปนะครับสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมทำมาทั้งหมดก็คือเอาวัฒนธรรมไปขาย ทีนี้มันก็ถูกตีความว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนสมาชิกของผมทั้งทางกรรมาธิการทั้งเพื่อนสสพรรคประชาชนก็ อภิปรายถึงกระทรวงวัฒนธรรมหลายกรมหลายสำนักในหลายมิติผมขอเจาะจงไปยังโครงการใหม่ ใหม่เอี่ยมนะครับที่มาจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ดูแลในด้านภาพยนตร์ซีรีส์สารคดีละครแอนิเมชันนะครับ ก็มีสองโครงการใหม่ขึ้นมาครับโครงการแรกคือเงินอุดหนุนเพื่ออบรมและพัฒนาผู้ผลิตและบุคลากรด้านนี้ อีกโครงการหนึ่งก็เป็นเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนเทศกาลงานประกาศรางวัลภาพยนตร์ซีรีส์ละครต่างๆนะครับไล่กันไปทีละโครงการนะครับโครงการที่หนึ่งนะครับ รายละเอียดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท ก้อนแรกครับ สามสิบเก้า ล้านคือจะไปผลิตหลักสูตรจำนวน สามสิบ หลักสูตร หลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เพื่อที่จะยกระดับ up skill ให้กับคนในวงการนะครับ เช่นหลักสูตรการเขียนบท หลักสูตรการตีความบท หลักสูตรการจัดไฟ หลักสูตรการเรียนรู้ให้รู้จักกับอุปกรณ์ในการถ่ายทำต่างๆ ในห้องกรรมาธิการนะครับ ในห้องงบนะครับ ผมสอบถามไปว่า ทำไมเราต้องมาตั้งหลักสูตรเอาเอง ในเมื่อเราต้องการที่จะยกระดับหรือสอนบุคลากรของเราให้มีความรู้ความสามารถด้านนี้ ทำไมท่านไม่ไปปรับแก้หลักสูตรหรือไปผลักดันผ่านกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ซึ่งทางกรมก็ตอบผมมาว่าก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักสูตรที่ทางผู้กำกับ ผู้สร้างภาพยนตร์เขาเรียกร้องมาว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ของเราเนี่ยคือเรียนจบ มาแล้วเนี่ยความสามารถไม่เพียงพอเลยจำเป็นที่จะต้องทำหลักสูตรขึ้นมาใหม่เลยเพื่อที่จะปรับปรุงฝีมือของเขาเพื่อให้ทำงานได้ในโลกจริงๆได้นะครับทีนี้หลักการและเหตุผลไม่ติดใจนะครับแต่พอไปดูไล่เรียงในเอกสารนะครับ ย้อนกลับไปก่อนครับสไลด์ก่อนหน้านะครับไล่เรียงขึ้นไปนะครับแต่ละหลักสูตรสามสิบหลักสูตร เขียนมาเท่ากันหมดเลยครับ หนึ่งล้าน สองแสนเก้าหมื่นบาททุกหลักสูตรจ้างผู้เชี่ยวชาญเท่ากันทุกหลักสูตร แล้วผมก็พยายามถามครับว่าท่านจ้างใครมันเป็นไปได้เหรอครับว่าทุกหลักสูตรมันจะมีราคาเท่ากันอ่าบางหลักสูตรมันต้องต้องแพงกว่าเพราะมันเรียนรู้มากกว่าบางหลักสูตรแบบ สอนให้รู้จักกับอุปกรณ์ในการถ่ายแบบนี้ครับมันอาจจะไม่ต้องแพงขนาดนั้นก็ได้ซึ่ง หน่วยงานให้คำตอบนี้กับผมไม่ได้ว่าเพราะเหตุใดมันถึงเท่ากันทุกหลักสูตรและจะจ้างใครทำใครจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละหลักสูตรหน่วยงานตอบผมไม่ได้นะครับ อันนั้นคือส่วนของหลักสูตรอีกก้อนหนึ่งครับที่อยู่ในโครงการเดียวกันคือการให้ทุนผู้ผลิตหนึ่งร้อยห้าสิบคน เป็นจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทเอาละ การให้ทุนกับ คนรุ่นใหม่หรือคนที่มีความสามารถให้เขาไป เนี่ยให้ให้ทุนเขาเพื่อให้เขาไปประกอบอาชีพด้านนี้หรือไปตั้งต้นด้านนี้โอเคหลักการมันโอเคครับแต่ผมติดนิดเดียว การให้ทุนนี้ไป มันถูกกำกับไว้ว่าต้องผลิตชิ้นงานออกมา เนี่ยแบ่งเป็นแบบนี้ครับภาพยนตร์สี่สิบห้าซีรีส์สี่สิบสารคดีสามสิบห้าทั้งหมดนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น ผมตั้งข้อสังเกตครับว่านี่คือการให้ทุนหรือการจ้างเหมาให้ คนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปผลิตคอนเทนต์ออกมาเพื่อเป็นผลงานของ รัฐบาล ผมตั้งคำถามไปแบบนี้ครับซึ่งเอาจริงๆผมไม่ได้ความชัดเจนหรือความเคลียร์ใดๆเลยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่ว่าคือใครมีกระบวนการจัดหามาอย่างไรแล้วเป็นคนมาจากไหนในประเทศของเรานะครับสำหรับโครงการนี้นะครับผมได้ปรับลดไปนิดหน่อยนะครับผมสรุปไปตอนท้ายสไลด์ถัดไปได้เลยครับผม อีกโครงการหนึ่งครับเงินอุดหนุนสนับสนุนเทศกาลงานประกาศรางวัลสามร้อยล้านบาท ตอนแรกครับทางกรมชี้แจงว่าก็เป็นการนำ ภาพยนตร์ไทย ซีรีส์ไทยหรืออะไรต่างๆนานาไปจัดฉายตามเทศกาลต่างประเทศบ้างพาเขาไปร่วมงานพาเขาเอาไปแสดงผลงานให้เขาได้ได้เข้าร่วมประกวดได้เพื่อให้ผลงานของเราเป็นที่รู้จักนะครับมีคำว่าไปต่างประเทศนะครับแต่ในเอกสารชี้แจง แตกออกมาว่าสามร้อยล้านเอาไปทำอะไรบ้างไม่มีแม้แต่คำเดียวครับที่จะเป็นมีคำว่าต่างประเทศทุกอันครับจะเขียนมาแบบนี้ครับสนับสนุนการจัดเทศกาลไทยฟิล์มเอ็กซ์โปสนับสนุนงานประกาศรางวัลสิบงานสนับสนุนเทศกาลภาพยนตร์เจ็ดงาน ทุกงานนี้ผมพยายามถามหาว่าในเมื่อท่านของงบไปเพื่อจะสนับสนุนเขารวมๆแล้วยี่สิบสี่งาน ชื่องานแต่ละงานคืออะไร จัดเมื่อไหร่ ไม่มีคำตอบครับ สุดท้ายนะครับในห้องงบอบรมสัมมนาผมเสนอตัดมากกว่านี้ราวๆสามสิบล้านสำหรับโครงการนี้นะครับ เหมือนที่เพื่อนสสของผมอภิปรายไปเมื่อกี้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมถูกตัดน้อยมากแค่ประมาณสิบเจ็ดล้านหน่อยๆสิบแปดล้านเท่านั้นเอง ผมปรับลดไปได้เพียงเท่านี้นะครับสิบหกล้านสองแสนจากสองก้อนเมื่อกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกสามร้อย สี่ร้อยกว่าล้านผมปรับลดไปได้เพียงเท่านี้แน่นอนถ้าเป็นอย่างที่กระทรวงกำลังจะได้รับงบประมาณไปในปีหกแปดเราต้องเห็นโครงการแบบนี้เราต้องเห็นหลักสูตรนะครับคอยติดตามนะครับสามสิบหลักสูตรเทศกาลหนังภาพยนตร์ซีรีส์แอนิเมชันต่างๆยี่สิบสี่งานเพราะมันอิงมาตามเอกสารนะครับผมเชื่อว่าเขาจัดได้แล้วอันนี้ถ้าใครจะว่าผมว่าผมไปขัดขวางนโยบายอะไรผมคิดว่าปรับลดเพียงเท่านี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแก่นหลักของโครงการนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมติดใจและ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสสพรรคประชาชนหรือกรรมาธิการก็ติดใจตามนั้นนะครับขอบพระคุณครับ